33,990 จาก iHAVECPU วันนี้ 33990 ครับ วันนี้มีการอัปเกรดการ์ดจอขึ้นไปครับ XFX ตัว Quick ครับ Quick Silver 319 ตรงนี้ครับ RX 7800 XT แล้วพกแรมมา 16 กิกครับ ดังนั้น CPU จะเป็นตัวนี้ครับนะครับ นี่คือ Intel Core i5 12 400F 6 Core 2 Thread และ Turbo 4.4 นี่คือแบบเดิมๆ The Last of Us Part 1 ครับ 2K ครับนะครับ ดังนั้นเนี่ยการปรับภาพตัวนี้กราฟิก Ultra คือปรับสุดนั่นเองนะครับ เปิด FSR 2 ที่ Balance ดังนั้นเนี่ย frame rate เนี่ยเมื่อปรับ 2K นะ 2K Ultra frame rate แถวแถว85ถึง100 เฟรมตรงนี้ อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ระดับ 70 80 เฟรม 100 เฟรม แล้วต่อมาเล่นพลังดิบ frame rate 70 80 ถือว่าเต็ม max ของมัน แต่อย่างไรก็ตามแต่ครับ เอา Forza Horizon 5ไปก่อนนะ setup ออกมาเป็น 2K Extreme เห็นปะปรับสุด Extreme เห็นไหมอุ้ย ชิลนะครับ frame rate ถือว่าเป็นที่น่าพอใจถ้าเทียบกับงบประมาณ 33,000 นะ Assassin's Creed Mirage ครับ เกมใหม่นะครับ 4K กราฟิกสุดครับ Very High ปรับสุดทั้งหมดเปิด FSR 2 Balance อุ้ยร้อยยังก็ยัง108เฟรมอุ้ยถือว่าโอเคนะ ได้ประมาณ100 110 เฟรม ถ้าอย่างเงี้ยถือว่า ผมก็ค่อนข้าง happy นะ ผมค่อนข้าง happy นะที่มันได้100กว่าเฟรมอย่างเงี้ย ต่อมาถ้าผมอยากเล่นพลังดิบครับท่านผู้ชมครับ FSR 2 เป็น Native นะ พลังดิบ 64 เฟรมที่ 4K สำหรับ Assassin's Creed Mirage ที่ 4K ปรับสุด 73 74 เฟรม ต่อไป Lord of Fallen ป่ะ 2K ครับ กราฟิกเป็น Ultra สุดแล้วกันนะ ฮะ อ้าว ปิด FSR พลังดิบ frame rate สูงขึ้นกว่าเดิม เอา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 กูเอาเอาลูกเอาเอาแล้วจะฉากแล้วจะด่านะแต่โดยรวมแล้ว 2K พลังดิบสบายว่ะ ถ้าเป็น 4K อ่ะ 4K พลังดิบด้วยอ่ะ โอ้โห 4K พลังดิบก็ยังรอดแสดงว่าเกมนี้ไม่กินสเปคเท่าไหร่หรือเปล่าว่าคุณเสียตังค์อีกแล้ว คุณเสียตังค์ฟรีครับ 4K 80 เฟรม แต่เกมยังไม่นิ่งนะ Forspoken อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ 2K ครับ 2K ปรับสุด FSR 3 เนี่ย frame gen เป็น on 150 เฟรมครับ 2K ปรับสุดครับ เปิด FSR Balance เปิด frame gen เป็น on ครับ 140 เฟรม อันนี้คือ 2K ปรับสุด ผมปิด FSR 3 frame gen เลย เหลือแค่ FSR Balance นะ frame rate ฮวบเลยนะ จาก100กว่าเหลือเท่าไหร่ 7674 ตรงนี้ 7674 ตรงนี้ 73 74 75 ตรงนี้ เห็นไหม Immortal of Aveum ครับ Ultra นะ ปรับสุด Ultra อยู่แล้ว FSR 3 เนี่ยเป็น balance frame gen เป็น on นะครับ 130 140 เฟรม นี่คือ Immortal of Aveum คือมันก็เล่นได้อยู่แล้วล่ะนะครับ ถ้าเราปิด FSR ไปเลย จะได้เพียง 66 70 66 70 80 เฟรม ประมาณนี้นะครับ ต่อไปครับ Cyberpunk 2077 ครับ 2K เปิด FSR 2 2.1 ครับ 2.1 ที่ balance ปรับ High แล้วก็อันเนี้ยสุดเหมือนเดิม 2K ปิด Ray นะ ชิล 125 FSR 2.1 ที่ balance ต่อไป Spider-Man Miles Morales ครับ 2K กราฟิกเป็น Very High ครับ นี่พลังดิบแล้วนะ พลังดิบแล้วนะ ฮะ ไม่เปิดก็ได้ FSR 2 อ่ะพูดตรงๆว่าไม่เปิดก็ได้ครับ ถ้าเป็นผมผมไม่เปิดดีกว่านะครับ 120 เฟรมพลังดิบ โอ้โห ต่อไปเดี๋ยวรอโหลดแป๊บหนึ่งสำหรับ Hogwarts Legacy ครับ 2K ครับ Ultra ครับ 2K พลังดิบ 90 เฟรมนะครับ 90 เฟรม Starfield นะครับ Starfield ปรับ High หมดปิด FSR ครับ 70 เฟรม 2K 70 เฟรม 2K ปรับ High ปิด FSR 70 เฟรม ดังนั้น CPU จะเป็นตัวนี้ครับนะครับ นี่คือ Intel Core i5 12 400 F 6 Core 2 Thread และ Turbo 4.4 Motherboard เป็น ASUS Prime ครับ H610MK นะครับบอร์ดจาก ASUS Prime แล้วก็ RAM ครับ จะเป็นตัว 16 GB ครับ 16 GB Dual Channel ครับ จาก Kingston Fury เหมือนเช่นเคยตรงนี้ครับ การ์ดจอวันนี้ XFX ตัว Quick ครับ Quicksilver 319 ตรงนี้ครับ RX 7800 XT แล้วพกแรมมา 16 กิกครับ Power Supply 800 วัตต์ 80 plus Bronze ครับ MSC Hydro Pro ครับ 800 วัตต์ครับ 80 plus Bronze ตรงนี้ Storage 500 กิกครับจาก PNY ตรงนี้นะ 500 กิก Read Speed ตรงนี้ นี่ 4,700 เมกเคสจะเป็น Dark Flat DK 350 นะครับ ต่อไปครับ CPU Z ครับ อ่ะ CPU Z เรายังคงเหมือนเดิมครับที่ i5 12 400F TDP 65 วัตต์ Alder Lake 10 นาโนเมตรครับ4.4 GHz Turbo ครับ 6 Core 12 Thread RAM 16 GB DDR4 ภาษา 1200 MHz SPD เป็น RAM Kingston Chip Hynix ครับ การ์ดจอฮะ 7800 XT แล้วนะ จาก XFX ครับ SP มาเต็ม 3840 RAM 16 GB GDDR6 จาก Hynix Bus Width 256 บิต Bandwidth 624 เจอกันใหม่ข้างหน้าทุกคนครับ 33990 จาก iHAVECPU ครับ ผล test ก็น่าพอใจครับ ใครสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ Facebook iHAVECPU ครับ Line ID iHAVECPU แล้วกันนั่นเองนะครับ สวัสดีครับ